สวัสดีครับคุณผู้ชมอ่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแพ็กเกจเติมเงินของเกมตัว Gran Saga นะครับคราวนี้ก่อนที่ผมจะมาแนะนำตัวแพ็กเกจตรงนี้นะครับผมมี เรื่องน่าประหลาดใจมาบอกคุณผู้ชมก็คือตัวแพ็กเกจเติมเงินนะครับราคาใน Epic Store นะครับที่เป็นบน พี ซี เนี่ย ราคาแพ็กเกจมันจะถูกกว่าบน Google Play สองเท่านะครับประมาณสองเท่าเลยนะครับมันราคาถูกกว่ามากนะเดี๋ยวผมจะเอาเปรียบเทียบราคาของสอง store นี้ให้ดูละกันนะครับบนหน้าจอเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าราคามันต่างกันสองเท่าเลยนะครับ แบบใน Epic Store เนี่ยถูกกว่ามากนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำว่าใครที่ต้องการจะเติม Gran Saga จำนวนเยอะนะครับอยากเติมแบบหลายแพ็คเลยอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าอาจจะต้องเติมใน พี ซี นะครับอาจจะฝากเพื่อนเติมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็สำหรับแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำนะครับในแพ็คแรกก็คือเดี๋ยวจะอยู่ในหน้าช็อปแท็บ Special นะครับแพ็คแรกเลยก็คือตัวนี้นะครับ เอส เอส อาร์ Grand Weapon Package นะครับ อันนี้ก็จะได้เพชรเพชรพรีเมียมนะเป็นเพชรเติมหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดกล่องสุ่ม เอส เอส อาร์ Grand Weapon หนึ่งกล่องนะครับเงิน ห้าแสน อันนี้คุ้มมากสิบหกบาทนะครับเป็นอะไรที่คุ้มมากนะแล้วก็ต่อมานะครับมันจะเป็นส่วนของ Rank Pass นะครับอ่าถ้าดูด้านซ้ายตรงนี้นะครับมันจะอยู่ในส่วนของ Rank Pass นะครับก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละอ่าเนี่ย Knight Order Rank Pass นะครับก็สำหรับ Rank Pass นะครับมันจะทำงานคล้ายๆกับ Battle Pass แต่ต่างกันนิดนึงนะครับคือมันจะซื้อเป็น step นะสำหรับ Rank Pass step แรกนะครับ ราคาหกสิบห้าบาทอันเนี้ย จะได้เพชรเติมร้อยอ่า สี่ร้อยแปดสิบเมตรแล้วก็เศษนะมันเป็นเศษนะครับตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นมันเป็นจิ๊กซอว์เนี่ยคือเศษกล่อง Grand Weapon เอส เอส อาร์ นะครับกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่ม Grand Weapon เอส เอส อาร์ ก็ร้อยเศษจะเอามาหลอมรวมได้หนึ่งกล่องนะครับก็พูดง่ายๆได้หนึ่งกล่องนั่นเองนะครับแล้วก็ อ่าได้ตั๋ว GACHA ยี่สิบสี่ใบได้เงิน ห้าแสน แล้วก็เพชรฟรี สามพันสองร้อย เมตรนะครับสำหรับราคาหกสิบห้าบาทเนี่ยถือว่าเป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่ามากนะครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเก็บ Level ไอ ดี ให้ถึงตามจำนวนที่กำหนดก่อนนะครับสำหรับเลเวลหนึ่งเนี่ยไอ้แพ็กเกจหกสิบห้าบาทเนี่ยเลเวลหนึ่งตรงเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันคือเลเวล ไอ ดี สี่สิบเลเวลแรก นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเล่นถึงเลเวลสี่สิบคุณก็จะรับของรางวัลเลเวลหนึ่งได้ทั้งหมด นะครับคราวนี้พอเราเลเวลสี่สิบแล้วผมคิดว่ามันจะมีตัว Battle Pass อ่าตัว Night Pass อันเนี้ย rank ใหม่ขึ้นมาให้ซื้อแต่คราวนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับของรางวัลเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับมันก็จะให้ตั๋วแล้วให้ตั๋ว GACHA เพิ่มขึ้นให้ยังให้เศษกล่อง ตัวไอ้นี้อยู่นะครับกล่อง อ่าเศษ เอส เอส อาร์ Grand Weapon อยู่นะครับแล้วก็ให้เพชรแต่ว่าเลเวลสูงๆเนี่ย มันก็จะ เรียกว่าไงอ่ะมันจะขึ้นยากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าพวกของเลเวลหลังๆเนี่ยเลเวลสองเลเวลสามเป็นต้นไปนะครับมันจะสูงสุดที่เลเวลห้าตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เราเก็บเลเวล ไอ ดี ให้ถึงที่มันกำหนดไว้ก่อนเราค่อยซื้อดีกว่านะครับเพราะว่าเลเวลหลังๆมันขึ้นค่อนข้างยากนะครับรอแบบเนี่ยอย่างสมมุติใครที่จะซื้อแพ็กเกจเลเวลสองใช่ปะก็เล่นให้ถึงเลเวล rank หกสิบก่อนเราค่อยมาซื้อนะครับก็จะได้การันตีว่าได้ของรางวัลครบทุกชิ้น นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ Rank Pass นะครับ ถัดมาก็เป็นในส่วนของ Season Pass นะครับ Season Pass อ่าสำหรับ Season Pass ก็เหมือนอารมณ์เหมือน Battle Pass นะครับ Battle Pass อันนี้เนี่ยมันจะมีสองเกรดให้เราซื้อก็คือเกรด Premium กับเกรด Master นะครับ คราวนี้คือผมยังไม่ได้ซื้อนะแต่ว่าของรางวัลเนี่ยมันแบ่งกันเป็นสองชนิดนะครับสำหรับเกรดพรีเมียมเนี่ยเราจะได้เพชร นะจะได้เป็นเพชรเพชรเติมเก้าร้อยหกสิบแล้วก็ได้เพชรฟรีนะครับได้เพชรฟรีมากมายเลย แล้วก็ได้พวกตัว GACHA นะครับ อ่าแล้วก็จะได้กาอ่าได้ skin skin ของ คิว อี นะครับอันนี้จะเป็น skin costume ที่จะขายใน Battle Pass เท่านั้นจะไม่มีขายที่อื่นนะครับถ้า Battle Pass หายไปแล้วก็จะหาซื้ออีกไม่ได้นะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้ skin ของ คิว อี เนี่ยก็เติมตัวพรีเมียมได้นะครับราคาของพรีเมียมจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าเราได้เพชรเพิ่มด้วยแล้วก็ได้พวกตัว GACHA นะครับแล้วก็ได้ตัวอันนี้เป็นของอัปเกรดนะครับเป็นของอัปเกรด Grand Weapon นะครับก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่นะแต่ว่าก็คิดซะว่าเป็นของแถมละกันนะครับ คราวนี้สำหรับส่วนที่ผมคิดว่าน่าซื้อเนี่ยคือระดับ Master นะครับระดับ Master เนี่ยมันจะได้เพชรเติม สามพัน เม็ดเลยนะครับแล้วก็ในราคา สี่สิบ สี่ร้อยเก้า บาทเนี่ย ยังจะได้ไอ้นี่ด้วยนะครับยังจะได้เพชรฟรีเพิ่มอีกนะครับประมาณ ผมคิดว่าประมาณ สามพัน เม็ด อู้ไม่เว้ย ได้เพชรฟรีเพิ่มอีก หกพัน เม็ดนะครับตรงเนี้ยได้ สามพัน แล้วก็ตรงนี้อีกพันหนึ่ง สี่พัน ห้าพัน ห้าพันห้า หกพัน นะครับก็เบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ยไอตัว Master Season Pass เนี่ยคุณจะได้เพชรอยู่ที่ เก้าพัน นะครับก็คือได้เพชรเติม สามพัน เพชรฟรี หกพัน นะครับอู้ให้เยอะมากนะครับแล้วก็ยังได้พวกของอัปเกรดต่างๆบัตรลง dungeon อะไรพวกนี้ไว้ฟาร์มของอัปเกรดนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยสำหรับระดับ Master นะครับ คือไอเทมชิ้นนี้นะครับ Grand Weapon ระดับ เอส เอส อาร์ แบบเลือกได้นะครับกล่องเลือก Grand Weapon ใบอะไรก็ได้หนึ่งใบนะครับสามารถหยิบได้เลยอยากได้ใบไหนนะครับเนี่ย เป็นไอเทมที่ หายากมากนะครับ ได้จากการเติมเงินเท่านั้นแหละผมว่านะ ก็ สี่ร้อยเก้า บาทนะครับ ได้เพชรเยอะ ได้ของอัปเกรด ตั๋วลงดันเยอะนะครับ แล้วก็ได้กล่องเลือก Grand Weapon ด้วยนะ ผมมองว่าตัวระดับ Master เนี่ยเป็น ราคาที่คุ้มค่าที่น่าเติมนะครับ น่าซื้อมาก นะ แล้วถัดมานะครับ มันจะเป็นในส่วนของแถบ อีเวนต์นะครับ แถบ อีเวนต์ตรงเนี้ย สำหรับคนรีบนะครับ เพราะว่าแถบเนี้ยให้ของ ในมุมมองผมนะ ให้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ คือราคามันค่อนข้างสูง แล้วของที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ มันจะเป็นของสุ่มซะเยอะเนาะ ก็สำหรับใครที่รีบนะครับ รีบเล่นอยากเก่งเร็ว นะครับ ก็สามารถมาซื้อไอตัวตรงนี้ได้ Welcome Level Up Package เนี้ยมันจะได้พวกของอัพ การ์ดต่างๆ อัพ Grand Weapon อัพ Artifact นะครับ อ่าแล้วก็ ไอตรงเนี้ย ตัวแพ็คด้านบนตรงเนี้ยที่มัน Grand Weapon Piece Package ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อนะครับ อันเนี้ยมันคือเศษนะ เศษกล่องนะครับ เศษกล่อง Grand Weapon ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ที่ใช้ หนึ่งร้อย เศษ หนึ่งร้อย เศษในการสุ่มกล่อง ในในการหลอมรวมเป็นกล่องกล่องสุ่มหนึ่งกล่องนะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ผมว่ามันไม่คุ้ม นะ ในหน้านี้จริงๆไม่มีแพ็กเกจไหนน่าซื้อเลยนะครับ แนะนำให้ข้ามไป นะ ยกเว้นคนที่แบบ เงินเหลือแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรก็ก็มาซื้อได้นะครับอ่าสำหรับวานอ่ะเป็นแพ็คเป็นหน้าสำหรับวานให้วานซื้อนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวรายสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นพวก login รายสัปดาห์ คือเกมนี้เขาจะขายเป็นแพ็กเกจรายสัปดาห์ไม่ใช่รายเดือนนะครับ ก็รายสัปดาห์เนี่ยจะมีแบบพวกเพชรอ่าแบบ login ทุกวันได้เพชร แล้วก็มี login ทุกวันได้ตั๋ว GACHA login ทุกวันได้ได้ทองนะครับ แล้วก็ได้ตัว Golden Royal Order ก็คือบัตรเติม stamina นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ย ในราคาตรงนี้นะครับ ในราคาที่เห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ย ถือว่าเป็นแพ็คที่คุ้มนะครับ คุ้มตามราคา แต่สำหรับใครที่ไม่ งบไม่ค่อยเยอะนะครับ งบเติมรายเดือนอาจจะไม่ค่อยเยอะเนี่ย ผมแนะนำว่า ข้ามไปได้นะครับ ถ้าอยากเติม สุดเลยเนี่ยก็คืออาจจะเติมแค่เพชรพอนะครับ หกสิบห้า บาทต่อสัปดาห์นะ อย่าลืมว่าอันนี้เป็นต่อสัปดาห์นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นต่อสัปดาห์นะครับ ก็ซื้อเป็นแค่ตัว แพ็กเกจเพชรก็พอนะครับ แล้วเราจะได้สะสมเพชรไว้กดตู้ GACHA ในอนาคตนะครับ สำหรับตั๋ว GACHA สีฟ้าอันนี้มันกดได้แค่ตู้ปกติเท่านั้น จะไม่ไม่เติมก็ได้นะครับ ราคามันค่อนข้างสูงด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ตั๋ว GACHA แบบวันละสิบเม็ดอะเออวันละสิบหมุนนะก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นตู้ปกติสำหรับในอนาคตระยะยาวเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็คนี้ก็ได้นะครับ ซื้อเป็นเพชรเก็บไว้สำหรับคนที่มีงบน้อยจริงๆนะครับ เหมือนแบบงบต่อเดือนกำหนดไว้ไม่เยอะอ่ะ ก็ซื้อแค่ตัวนี้ได้ นะครับ ส่วนทองกับตัว Golden Royal Order ตรงเนี้ย ไม่ซื้อก็ได้นะครับสำหรับใครที่เงินไม่เยอะ ส่วนสำหรับใครที่รีบอยากเก่งเร็วซื้อนะครับ เพราะว่ามันให้ทองเยอะ แล้วก็ไอ ตั๋วตรงเนี้ยมันสามารถดองไว้ได้ มันไม่มีหมดอายุนะครับ มันดองไว้ได้ เอาไว้ฟาร์มกิจกรรมในอนาคตนะครับ เวลามีกิจกรรมมาที่เราต้องใช้ energy ในการฟาร์ม ใช้ stamina ในการฟาร์มเนี่ย เราสามารถดองตั๋วตรงนี้ได้นะครับ ก็ สำหรับคนที่รีบนะ สองอันเนี้ยผมว่าไว้สำหรับคนรีบนะครับ แบบรีบเล่นอยากเก่งเร็วนะครับ ส่วนเพชรทุกคนซื้อได้นะครับ หกสิบห้า บาทได้เพชรเยอะนะ สามพันสามร้อย เพชรฟรีเลยนะครับ แล้วก็ได้เพชรเติมอีก สี่ร้อยแปดสิบ เม็ดนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะ อ่า ส่วนตัว GACHA เนี้ยจริงๆผมว่าไม่น่าซื้อนะครับ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แล้วก็ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ recommend ตรงนี้มันจะเป็นพวกแพ็กเกจรวมทั้งแบบแพ็กเกจเติมกับแพ็กเกจฟรี อ่า ใช้เพชรฟรีกับเพชรเติมซื้อนะครับ อ่า ตรงนี้สำหรับเพชรเติมนะ ไอเพชรฟรีเนี่ยผมไม่แนะนำให้มาซื้อของตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยคุ้มนะ อ่า สำหรับเพชรเติมนะครับ สิ่งที่น่าซื้อก็จะเป็นพวก อ่า ตั๋วกับของอัปเกรดตรงนี้สำหรับคนที่รีบเล่นนะครับ อ่า รีบเล่นแบบอยากเก่งเร็วนะครับ อันนี้คุ้ม คุ้มที่จะซื้อนะครับ โดยเฉพาะอันเนี้ยไอ้ที่มัน สองพันสี่ร้อย เม็ดเนี่ย เอ่อ เราได้แบบตั๋วลงต่างๆมากมายหลายชนิดเนี่ย อันเนี้ยคุ้มนะครับ มันจำกัดการซื้ออยู่ที่ สองพัน เอ่อ มันจำกัดการซื้ออยู่ที่ สอง ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ก็ใครรีบ เนาะ สำหรับคนรีบเนี่ยมาซื้อได้ มันให้ของเยอะมากนะครับ อันเนี้ยถือว่าให้เยอะมาก อ่ะ สำหรับโหมดต่อมาก็จะเป็นโหมด Diamond กับ Gold นะครับ โหมดนี้ก็เป็นโหมดที่เอาไว้ซื้อเพชรกับทองสำหรับคนรีบนะครับ แต่ว่าในโหมดนี้มันจะมี แพ็กเกจหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวข้ามโฆษณานะครับ ตรงเนี้ย อ่า ข้ามโฆษณา เจ็ด วัน ราคา สิบหก บาทนะครับ อ่า ตอนซื้อครั้งแรกเนี่ยมันจะได้เพชรเติมด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดกับเพชรฟรี หกร้อย เม็ด นะครับ ก็สำหรับตัวโฆษณาในเกม GRANSAGA เนี่ยมันมีอยู่หลายจุดเลยนะครับ ตรงเนี้ยก็หนึ่งจุดละ ได้โฆษณา เอ่อ ดูโฆษณาได้เพชรฟรี สามสิบ เม็ดนะครับ แล้วก็ ถัดมาเนี่ยก็จะมีในส่วนตรงเนี้ยกล่อง Daily Lucky Chest ตรงนี้นะครับ เหมือนกล่องสุ่มรางวัลนะ มันจะมีเพชรอยู่ในนี้ด้วยนะครับ มีโอกาสสุ่มได้เพชรด้วย ก็ได้วันละสามกล่องเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของจดหมายนะครับ
お知らせがたくさんありますよ。
เนี่ยมีของในจดหมายอีก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสุ่มอะไรนะครับ แต่ว่าก็สุ่มได้อีกสามกล่องอะตรงนี้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของ GACHA อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถดูโฆษณาเพื่อ
こんにちは。
กด GACHA ฟรีรายวันได้นะครับ อันนี้ผมเคยดูไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่า ก็สามารถดูตรงนี้ได้ ก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับโฆษณาของ ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่ามันมี มันข้ามโฆษณาได้เยอะนะสำหรับใครที่เล่นบนมือถือเราไม่อยากดูโฆษณานะครับ ส่วนผู้เล่นที่เล่นบน พี ซี นะครับ จำเป็นต้องซื้อแพ็คนี้ถ้าเกิดอยากได้ของรางวัลที่ต้องดูโฆษณานะครับ เพราะว่าบน พี ซี เนี่ยเราไม่สามารถรับของรางวัลนี้ได้ถ้าไม่ซื้อตัว Ad Skip เพราะว่า บน พี ซี เขาเหมือนติด ติดนโยบายห้ามโชว์ ad ในเกมอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบ ไม่สามารถดู ad ได้นะครับ ก็ต้องซื้อตัวแพ็กเกจนี้นะครับ ผมว่าราคามันไม่แพงอ่ะ ซื้อแล้วของรางวัลที่ได้มันก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ แต่ว่ามันอยู่ เจ็ด วันนะ พอพอพ้น เจ็ด วันแล้วผมคิดว่ามันก็น่าจะมีแพ็คแพ็คใหม่มาขายนะครับ แต่ราคาเท่าเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ถ้ายังราคาอยู่ที่ประมาณนี้อยู่ก็ถือว่าโอเค นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ นอกจากส่วนของในร้านค้าตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีในส่วนของตัว Limited Time ด้านบนซ้ายบนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจจำกัดเวลาที่จำกัดมากสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เหมือน สร้าง ไอ ดี ภายในมันเป็นแพ็กเกจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะหลังจากเริ่มเล่นนะครับ ก็ราคาถูกมากนะ หกสิบห้า บาทได้ ได้เพชรเติม สี่ร้อยแปดสิบ เมตร GACHA สามสิบ หมุน อันนี้ก็น่าเติมอยู่ นะครับแล้วก็ อันเนี้ยน่าเติมสุดละในแพ็กเกจตรงนี้นะครับ คือ สามสิบสอง บาทได้ เพชรฟรี สองพันสี่ร้อย เมตร เพชรเติมสอง อ่า สองร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ ก็ตรงนี้ สามสิบสอง บาทก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจที่เราเคลียร์บทนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบทหลังๆของรางวัลเป็นไงบ้าง แต่สำหรับบทหนึ่งที่ผมเพิ่งเล่นจบนะครับ สิบหก บาทได้กล่องสุ่ม Grand Weapon ระดับ เอส เอส อาร์ หนึ่งกล่อง คุ้มมากนะครับ คุ้มมาก แล้วก็ได้เพชรเติมอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดนะครับ สิบหก บาทนี่ถือว่าคุ้มมากนะ แล้วก็สำหรับคนที่ได้เพชรเติมเยอะๆจากการซื้อแพ็กเกจต่างๆนะครับ เราสามารถเข้ามารับของรางวัลเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของรางวัลเมื่อเราซื้อตัวเพชรพรีเมียมครบตามจำนวนที่กำหนดนะ ซื้อนะครับไม่ใช่ใช้แค่ซื้อไว้ก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ ก็จะได้ ได้ของรางวัลตามนี้ ถ้าซื้อครบ ห้าหมื่น เพชรนะครับ ห้าหมื่น เพชรเติมเนี่ย ก็จะได้ตัวกล่องเลือก Grand Weapon ระดับ เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งกล่อง นะครับ ก็ถือว่าให้ค่อนข้างเยอะสำหรับตัวกิจกรรมนี้มันจะอยู่ประมาณ สามสิบห้า วันเลยนะครับ อยู่นานมากนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้วก็สามารถสะสมยอดกันไปได้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแพ็กเกจการเติมเงินทั้งหมดนะครับผมผมเตือนนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะเติม เกม GRANSAGA นะครับ ก็อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปเนาะถ้าเติมเงินในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยเติมผ่าน Epic Games Store นะครับ ราคาแพ็กเกจมันจะถูกกว่าบน Google Play ประมาณ สอง เท่า เกิน สอง เท่าด้วยสำหรับบางแพ็คนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าใครอยากเติม Gran Saga จำนวนเยอะเนี่ยให้ฝากเพื่อนเติมหรือหาร้านเติมที่มันรับเติมผ่านตัว Epic Game นะครับมันจะถูกกว่ามาก นะครับผมแล้วก็ สำหรับผู้เล่นที่เติมเงินผ่าน Epic Game เนี่ย แนะนำว่าตอนที่เติมนะครับอาจจะถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายภาพไว้ด้วยนะครับเพราะว่า ผมเห็นมีผู้เล่นบางคนที่เติมไปแล้วไม่ได้ของอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดมีปัญหาเติมเงินเราไม่ได้ของเนี่ย สามารถแจ้งไปทางอีเมลเดี๋ยวผมจะทิ้งอีเมลไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างหรือคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนะครับเราส่งอีเมลแจ้งไปทางทีมงานให้เขาช่วยเหลือได้นะครับเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดได้วันสองวันระบบมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครรอได้เนี่ยก็รอสักประมาณอีกสักวันสองวันนะให้ระบบมันเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเติมนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่รีบอยากเติมเลยเนี่ย แนะนำว่า ถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปไว้ด้วยว่าเรามีการเติมเงินไปแล้วนะครับเราจะได้แบบถ้ามีปัญหาจะได้ไปแจ้งทีมงานให้เขาช่วยเหลือได้นะครับอ่ะเอาล่ะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดภายในคลิปนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์และ subscribe ไปด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม